ข้างล่างถ้ามีขดอย่างนี้นะครับ ท่านเอาไปปลูกท่านก็ตัดแค่นี้ครับ ส่วนพวกนี้มันยังอ่อนอยู่ท่านกลางออกได้ ปกติสามรากแบบนี้นะครับ ขาย สี่พันห้าร้อย นะครับ วันนี้เราคิด สี่พัน บาทนะครับ เสริมสามรากนะครับ เสริมสองครับของเดิมหนึ่งเป็นสามนะครับ อยากได้แค่ สามพันห้าร้อย เราก็มีนะครับสามราก สามพัน เราก็มีนะครับ อยู่ในสวนนะครับ เรายังไม่ได้ยกออกมา ท่านต้องการราคาไหนก็บอกเราได้นะครับ นี่ก็เป็นไซส์เสริมรากนะครับหนึ่งรากของเดิมอีกหนึ่งเป็นสองรากนะครับสามร้อยห้าสิบบาท ถุงเบอร์สิบสี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหนามดำเสริมรากสวยๆเลยนะครับ ท่านใดยังไม่เคยเอาไปปลูกนะครับ ถ้าซื้อไม่เยอะนะครับ เราขายที่สามร้อยนะครับ ถ้าซื้อเยอะเราขายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์นี้ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมคลิปรวมราคาทุเรียนของเรานะครับ ตอนนี้ว่ามีจำหน่ายราคาต้นละเท่าไหร่บ้างนะครับ คลิปนี้นะครับก็ เป็นต้นเล็กนะครับ เป็นต้นเล็กสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับเก้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตร ต้นสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้ก็ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าใครใช้เยอะนะครับ คิดหนึ่งร้อยสามสิบบาท มาเลือกมาชมกันได้นะครับผม หรือจะให้เราส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับ ท่านรับของที่ไปรษณีย์ ค่าขนส่งนะครับ อยู่ที่กรงละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ รับของไปรษณีย์นะครับ หนึ่งกรงใส่ได้สูงสุดห้าสิบต้นนะครับ ท่านจะใส่กี่ต้นก็ได้ ไม่เกินห้าสิบต้นคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นต้นเล็กกว่านี้นะครับ ไซส์ประมาณ ประมาณขนาดนี้นะครับ อันนี้เราคิดแค่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าท่านมารับเอง แต่ให้ถ้าเราส่งกรงไปรษณีย์นะครับ เราคิดต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ค่าส่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราคาเดียวทั่วประเทศรับของไปรษณีย์เหมือนกันนะครับ ความสมบูรณ์ของเขานะครับ เผื่อท่านอยากเห็นว่าเป็นยังไงนะครับ ไม้แข็งแรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราตัดให้ดูนะครับ นี่นะครับราก ต้นทุเรียนนะครับ สมบูรณ์นะครับ ราก ข้างล่างถ้ามีขดอย่างนี้นะครับ ท่านเอาไปปลูกท่านก็ตัดแค่นี้ครับ ส่วนพวกนี้มันยังอ่อนอยู่ท่านกลางออกได้ครับ แบบนี้นะครับ แข็งแรงดีถ้าใครเลือกสวยๆเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบคุ้มครับ หรือท่านจะเอาหนึ่งร้อยสามสิบก็ได้ครับ ถ้าท่านซื้อจำนวนมากเป็นห้าสิบต้นหรือร้อยต้นนะครับ เราลดให้ครับผม ไซส์เล็กร้อยหนึ่งก็สวยนะครับ แต่ว่าการเติบโตจะด้อยกว่านี้นิดนึงนะครับ หลังจากดูไซส์เล็กหมอนทองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไซส์อื่นๆบ้างครับว่ามีอะไรอีก ปกติสามรากแบบนี้นะครับ ขาย สี่พันห้าร้อย นะครับ วันนี้เราคิด สี่พัน บาทนะครับ เสริมสามรากนะครับ เสริมสองครับของเดิมหนึ่งเป็นสามนะครับสามเส้าแบบนี้นะครับ มันก็จะสวยแบบที่เราเคยถ่ายบริเวณข้างรั้วของเรานะครับ ที่ เคยถ่ายไว้ให้ท่านชมนะครับ แบบนี้ก็มีเยอะนะครับ ผม หรืออยากได้แค่ สามพันห้าร้อย เราก็มีนะครับสามราก สามพัน เราก็มีนะครับ อยู่ในสวนนะครับ เรายังไม่ได้ยกออกมา ท่านต้องการราคาไหนก็บอกเราได้นะครับ เราเลี้ยงไว้ไม้กลางแจ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลี้ยงไว้ในสวนแข็งแรงดีนะครับ ผมไซส์สูงเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ เป็นสามรากนะครับ หมอนทองถุงเบอร์ใหญ่นะครับ ท่านสามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้อีก ห้าหก เดือนนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หมอนทอง แล้วก็เป็น ตัวนี้นะครับสองร้อยห้าสิบต้นเตี้ยสามร้อยบาทต้นสูงหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นหมอนทองเหมือนกันเสริมรากหนึ่งรากนะครับผมอันนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นไซส์เสริมรากนะครับหนึ่งรากของเดิมอีกหนึ่งเป็นสองรากนะครับสามร้อยห้าสิบบาทถุงเบอร์สิบสี่นะครับ ถ้าสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยจะเป็นถุงเบอร์สิบสองนะครับผม อันนี้สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้นะครับจนถึงต้นฝนก็ได้นะครับต้นไม้ก็ยัง สามารถเลี้ยงได้อีกหลายเดือนนะครับพอเราเปลี่ยนถุงขนาดใหญ่ให้แล้วนะครับผม ทีนี้เราก็ไปดูทุเรียนเข่งกันบ้างนะครับอันนี้ก็มาถึงทุเรียนเข่งสวยๆนะครับอันนี้ก็เป็นทุเรียนเข่งเบอร์ห้านะครับต้นสูงมากนะครับสองเมตรห้าสิบ สองเมตรหกสิบนะครับอันนี้เราขายต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าใครซื้อเยอะนะครับมีไซส์รองลงมาราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสามร้อย นะครับสามารถมาดูได้นะครับผมไม้สวยๆนะครับปลูกสามปีเป็นลูกเลยครับแต่ถ้าใครไม่ชอบไม้แบบนั้นบอกพุ่มไม่สวยนะครับเอาแบบนี้ไปนะครับสูงสองเมตรห้าสิบก็มีนะครับราคาต้นละ สามพัน บาทนะครับผม หรือว่าใครอยากได้ที่เล็กลงกว่านี้อีกหน่อยต้นละ สองพัน สองพันห้าร้อย ก็มีนะครับผมแต่ว่าอันนั้นยังไม่ได้ยกออกจากวงนะครับ นี่นะครับ สามพัน บาทสวยๆเลยครับ ต้นสูงมากครับลำต้นอ้วนนะครับ ใบสมบูรณ์ดีนะครับไม้เลี้ยงค่อนข้างดีเลยนะครับผม ต้นนี้ที่ สามพัน บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นหนามดำเสริมรากสวยๆเลยนะครับ ท่านใดยังไม่เคยเอาไปปลูกนะครับถ้าซื้อไม่เยอะนะครับเราขายที่สามร้อยนะครับถ้าซื้อเยอะเราขายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์นี้ แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กนะครับเดี๋ยวเอาให้ชมนะครับ ครับถ้าเป็นไซส์เล็กนะครับ ประมาณไซส์นี้นะครับ ขายเยอะๆนะครับสองร้อยบาทพอครับเสริมรากหนึ่งรากแบบนี้นะครับต่อคู่ แล้วก็ถ้าขายปลีกก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ใครสนใจก็มาเลือกมาชมได้นะครับ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าใครต้องการคำแนะนำนะครับก็โทรมานัดผมได้นะครับ ผม บางครั้งเดินไปทางไปต่างจังหวัดบ่อยนะครับโทรนัดล่วงหน้าสัก สามสี่ วันนะครับ ผมก็จะสอนการดูแลการให้น้ำ การให้ปุ๋ย การปลูกว่าทำโคกยังไงดูแลยังไงคุมหญ้าคุมฟางยังไงนะครับใครที่ปลูกไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะครับ มีดินปลูกบริการด้วยท่านสามารถมาเอาไปปลูกได้ใส่วงซีเมนต์ก็ได้ปลูกลงพื้นดินเลยก็ได้นะครับ รับรองว่าตรงนี้เราดูแลให้ท่านอย่างเต็มที่ ท่านเพียงแค่ถ่ายรูป บริเวณสถานที่ปลูก หรือต้นพันธุ์ที่ท่านปลูกแล้วมันแตกยอดแบบนี้ระยะนี้ควรใส่ปุ๋ยอะไรควรฉีดยาอะไร ระยะนี้มีแมลงรบกวนด้านไหนยังไงนะครับ มีโรคอะไรนะครับ ส่งมาถามเราได้ครับเรายินดีให้บริการกับทุกๆท่านนะครับผม ครับ เบอร์โทรของผมก็ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หก ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง และก็ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก เก้า แปด หกนะครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับก็ยินดีให้บริการกับทุกๆท่านนะครับมีแปลงที่เป็นต้นสาวออกลูกปีแรกนะครับออกลูกปีสองปีสามแล้วก็ต้นอายุแปดปีเก้าปีสิบปีนะครับให้ท่านชมนะครับ ยังไงก็ สนใจวิธีการปลูกต่างๆการดูแลก็โทรมาได้นะครับตามเบอร์ที่แจ้งไปคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้